สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะ Side Story กลับมาแล้วค่ะ คุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาสีมา ติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP Live ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะมีเรื่องราวดีๆมานำเสนอกันอีกแล้วค่ะ ในช่วงนี้หลายๆคนก็เริ่มหันกลับมาดูแลสุขภาพมากขึ้น บางคนตรวจสุขภาพประจำปีแล้วก็เจอปัญหาเกิดขึ้นมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไขมันเรื่องของน้ำตาลแต่ว่าหลายคนที่มีความกังวลนะคะว่ามีไขมันในเลือดเนี่ยเริ่มสูงขึ้นแล้ว เราควรที่จะหันกลับมาดูแลตัวเองกันให้มากขึ้นใช่ไหมคะ ดังนั้นแล้วค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้ต้องไปเจอกับจุดที่เจ็บป่วยเรื้อรังใหญ่โต ฝนก็เลยอยากจะชวนคุณผู้ฟังเนี่ยมาคุมอาหารเพื่อสุขภาพกันดีกว่าค่ะ มาดูกันนะคะว่าเมนูอาหารไหนที่มีไขมันไม่สูงมากนะคะ แล้วก็เราควรที่จะเลือกกินกันมากๆเลยค่ะอันดับแรกนะคะก็จะเป็นเมนูประเภทต้มที่หลายคนที่มีไขมันสูงต้องเลือกรับประทานเลยค่ะ เมนูอาหารประเภทต้มแบบไม่ใส่กะทินะคะ จัดได้ว่าเป็นอาหารไขมันต่ำ คนที่อยากลดไขมันควรที่จะรับประทานค่ะ โดยสามารถเลือกกินนะคะ เป็นแบบต้มยำน้ำใส ต้มแซ่บ ต้มจืด หรือถ้าอยากจะทานแบบต้มยำน้ำข้นนะคะ ก็สามารถใช้นมแอลมอนด์ กะทิเทียมจากน้ำมันรำข้าว กะทิธัญพืชนมพร่องมันเนยนะคะ หรือว่านมขาดมันเนย แทนการใส่กะทิแท้จากมะพร้าวก็ได้ ส่วนเนื้อสัตว์นะคะ ก็ควรที่จะเลือกแบบไขมันต่ำ อย่างเช่นปลา ไก่ไม่ติดหนัง หมูไม่ติดมัน กุ้ง และจะดีมากนะคะ หากว่าเลือกกินผักให้มากขึ้น อย่างการกินต้มจับฉ่ายกระดูกหมู ต้มจืดผักกาดขาว ต้มจืดสาหร่าย ต้มจืดมะระหมูสับไม่ติดมัน ต้มจืดตำลึง ต้มยำปลา ต้มปลาทูสด ต้มยำเห็ด แกงจืดฟักนะคะ หรือว่าจะกินเป็นต้มจืดหัวไชเท้าก็ได้ เพื่อที่จะให้ไฟเบอร์ในผักนั้นช่วยลดคอเลสเตอรอลในร่างกายได้อีกทางหนึ่งค่ะ ต่อกันด้วยอาหารประเภทแกงค่ะ มาดูกันที่เมนูแกงบ้างนะคะ ว่าคนที่มีไขมันในเลือดสูงก็กินแกงได้ค่ะ โดยเราต้องเลือกกินเป็นแกงส้ม แกงป่า แกงเลียง แกงไตปลา แกงเหลือง แกงเห็ด อย่างเช่น แกงเลียงกุ้งสด แกงส้มผักรวม แกงป่าไก่ แกงเห็ดรวม หรือใครที่อยากกินเป็นแบบน้ำแกงข้นๆนะคะ ก็เลือกรับประทานแกงที่ใส่นมพร่องมันเนย นมแอลมอนด์ กะทิธัญพืช ที่จะช่วยลดไตรกลีเซอไรด์ในเลือดก็ดีค่ะ เพียงแค่เลี่ยงอาหารที่มีส่วนผสมของกะทิจากมะพร้าว ก็กินได้เกือบทุกแกงเลยค่ะ ถัดมาที่เมนูยำก็ได้นะคะ เมนูยำเนี่ยก็เป็นเมนูที่ไขมันต่ำ รสชาติจัดจ้านถูกใจคนไทยค่ะ แล้วก็ทำได้หลากหลายเลย อย่างเช่นยำวุ้นเส้นหมูสับ ยำตะไคร้ ยำผลไม้รวม ยำเห็ดหูหนูขาว ยำผักกระเฉดกุ้งสด ยำมะม่วง รวมไปถึงส้มตำไทยด้วยนะคะ ส่วนอาหารประเภทนึ่งเนี่ยก็ได้อีกหลากหลายอย่างเลย โดยเฉพาะบรรดาผักนึ่งทั้งหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฟักทองนึ่ง ผักกาดขาวห่ออกไก่นึ่ง จิ้มกับน้ำจิ้มสามรส หรือว่าจะเป็นปลานึ่งมะนาว ปลานึ่งบ๊วย ปลานึ่งซีอิ๊ว กินแก้มกับผักหลายๆอย่างนะคะ ก็เป็นเมนูเพื่อสุขภาพที่อร่อยแล้วก็ไขมันต่ำ ดีต่อคนที่มีไขมันในเลือดสูงค่ะส่วนอาหารประเภทตุ๋นนะคะ เรายังสามารถรับประทานได้ด้วยเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นตุ๋นมาระยาจีน ปลาตุ๋นสมุนไพร อกไก่ฟักเขียว ผักกาดขาวตุ๋นเห็ดหอม กะหล่ำปลีตุ๋นเห็ดหอม แล้วก็ยังจะเป็นเมนูกับข้าว หรือว่าจะเป็นผักกาดดองตุ๋นกระดูกหมู เป็นเมนูกับข้าวซดน้ำร้อนๆคล่องคอ แล้วก็ยังมีผักมาเพิ่มไฟเบอร์ให้กับร่างกายอิ่มอร่อยแบบไขมันต่ำแล้วก็ healthy มากๆค่ะ อีกหนึ่งอาหารที่ควบคู่ไปกับคนลดไขมันนะคะ ก็คือเมนูย่างนั่นเอง เมนูย่างจะไขมันต่ำก็ได้นะคะ แต่ว่าต้องเลือกวัตถุดิบที่นำมาย่างด้วย อย่างเช่นปลาย่าง ปลาเผาเกลือ เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ไก่ที่ลอกหนังออก หมูเนื้อแดงย่าง เห็ดย่าง ข้าวโพดย่าง บาร์บีคิวอกไก่แต่ว่าควรหลีกเลี่ยงการรับประทานเครื่องในสัตว์ทุกชนิดค่ะ รวมไปถึงพวกเนื้อสัตว์แปรรูปนะคะ ไส้กรอก หมูยอ กุนเชียงค่ะ ส่วนอาหารทะเลก็อาจจะกินได้แต่ว่านานๆครั้งเท่านั้นนะคะ เพราะว่าอาหารทะเลนั้นเขาจะมีคอเลสเตอรอลที่สูงค่ะ อาหารประเภทผัดก็สามารถกินได้ค่ะ แต่ว่าควรเป็นอาหารที่ปรุงขึ้นเองนะคะ เพราะว่าจำเป็นต้องเลือกปรุงด้วยน้ำมันพืชที่มีไขมันไม่อิ่มตัวสูง อย่างเช่นน้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันดอกทานตะวัน น้ำมันมะกอก น้ำมันรำข้าว น้ำมันข้าวโพด เมล็ดดอกคำฝอย หรือว่าน้ำมันคาโนล่าก็จะดีต่อสุขภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดมาที่เมนูไข่นะคะ การกินไข่ไก่เนี่ยผู้ที่มีภาวะไขมันในเลือดสูง ควรจำกัดการกินไข่แดงให้ไม่เกิน สามถึงสี่ ฟองต่อสัปดาห์ค่ะ ส่วนไข่ขาวสามารถกินได้ทุกวันเลยนะคะ ดังนั้นแล้วเมนูไข่ที่อยากจะแนะนำก็จะเป็นเมนูไข่ขาว ซึ่งเราก็สามารถทำเป็นโจ๊กไข่ขาว ไข่ขาวตุ๋น แซนด์วิชไข่ขาวต้ม ไข่ขาวห่อแซลมอน สลัดไข่ขาว ไข่ขาวอบเห็ด ไข่ขาวเจียว หรือว่าจะเป็นพิซซ่าไข่ขาวก็ได้ค่ะ อาหารประเภทปลาก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราควรเลือกรับประทานเช่นเดียวกัน เพราะว่าในปลานั้นไม่เพียงแต่ว่ามีไขมันต่ำเท่านั้นนะคะ แต่ว่าก็ยังมีกรดไขมันโอเมก้าสามค่ะ ที่จะช่วยลดระดับไตรกลีเซอไรด์ในเลือดได้ดี โดยเฉพาะปลาทู ปลาโอ ปลาทูน่า ปลาซาบะ หรือว่าปลาทะเลอย่างอื่นนะคะ ดังนั้นก็ควรที่จะกินเมนูปลาดังกล่าวสักสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการทำลาบ ยำ ย่าง น้ำพริก สลัด แซนด์วิช ก็อร่อยได้ทุกเมนูเลยค่ะ แต่ว่าควรหลีกเลี่ยงปลาทอดเอาไว้หน่อยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้สูญเสียน้ำมันปลาไปกับการทอดนั่นเอง ส่วนใครที่ชอบเมนูแซ่บๆแบบไขมันต่ำนะคะ ต้องลองเมนูลาบเลยค่ะ โดยเราสามารถนำวัตถุดิบนะคะมาทำลาบได้อย่างหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นหมูไก่ปลาวุ้นเส้น เส้นบุก หน่อไม้ ข้าวโพด เต้าหู้ หรือว่าจะให้ดีเนี่ยก็เลือกกินเป็นลาบปลาทู หรือว่าลาบปลาทูน่าก็ได้ค่ะ เพราะว่าจะได้กรดไขมันดีในปลาทะเลนะคะ ก็จะช่วยลดไขมันเลวในร่างกายได้ส่วนหนึ่งค่ะ ส่วนช่วงเวลาที่เรารีบเร่งนะคะ อาหารจานเดียวก็ตอบโจทย์สุดๆได้เหมือนกัน อาหารจานเดียวไขมันต่ำเราสามารถเลือกได้ค่ะ ซึ่งคนที่มีภาวะไขมันสูงนะคะ กินได้เนี่ยก็มีเยอะเลยเหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวต้ม สุกี้น้ำ เกี๊ยวน้ำ ส้มตำ เกาเหลา กระเพาะปลา ขนมจีนน้ำเงี้ยว ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส ลาบหมูไม่ใส่เครื่องใน ต้มแซ่บกระดูกอ่อน รวมไปถึงอาหารจานเดียวที่ไม่อมน้ำมัน ไม่ทอด ไม่ผัดแบบใช้น้ำมันเยอะ แป้งน้อย ไม่มีไขมันสัตว์เยอะ ไม่ใส่อาหารทะเลจัดเต็ม แล้วก็ไม่มีเครื่องในสัตว์ทุกชนิดก็สามารถเลือกกินได้เลยค่ะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ หลายๆคนก็สงสัยนะคะว่าคนที่มีไขมันในเลือดสูงสามารถดื่มกาแฟได้ไหม ควรดื่มกาแฟหรือว่าชาที่ไม่ใส่นมนะคะ แต่ถ้าหากว่าอดไม่ได้จริงๆเนี่ย ก็ควรเลือกใส่นมพร่องมันเนยหรือว่านมขาดมันเนย ไม่ก็เติมนมแอลมอนด์แทนนมปกติก็ได้ ที่สำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มแบบไหนก็ควรงดใส่ครีมเทียมที่เต็มไปด้วยไขมันทรานด้วยนะคะ ส่วนนมก็อย่างที่บอกเลยค่ะว่าเราสามารถดื่มได้ แต่ว่าควรเลือกดื่มเป็นนมไขมันต่ำ นมแอลมอนด์นะคะ นมธัญพืช นมขาดมันเนย นมพร่องมันเนย แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มชูกำลัง แล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะ เพราะว่าเครื่องดื่มเหล่านี้เองจะมีผลทำให้ระดับไตรกลีเซอไรด์ในเลือดสูง แต่ถ้าหากว่าเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะคะ ก็ควรจำกัดการดื่มให้อยู่ที่หนึ่งครั้งต่อวันเท่านั้นนะคะ อย่างเช่นเบียร์หนึ่งกระป๋อง เหล้าหนึ่งแก้ว หรือว่าไวน์หนึ่งแก้ว เพื่อที่จะให้ไขมันในเลือดนั้นลดลงได้จริงๆค่ะ และเพื่อให้ไขมันในเลือดลดลงได้จริง แนะนำให้ลดดื่มเครื่องดื่มที่มีรสชาติหวานทุกชนิดด้วยนะคะ เพราะว่าเครื่องดื่มที่มีรสหวานปริมาณน้ำตาลสูง หากร่างกายเผาผลาญได้ไม่หมดนะคะ ก็จะกลายเป็นไขมันสะสมตามส่วนต่างๆของร่างกาย และก็ทำให้ระดับไขมันในเลือดสูงได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นน้ำเปล่าคือสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ ส่วนขนมหวานสำหรับคนที่มีไขมันในเลือดสูงนะคะ แนะนำว่าให้เลือกเป็นไอศครีมไขมันต่ำ ไอศครีมเชอร์เบตนะคะ หรือว่าขนมที่ใช้กะทิธัญพืชแทนกะทิมะพร้าวค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่ควรกินขนมหวานบ่อยๆเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าน้ำตาลสามารถเปลี่ยนเป็นไขมันได้ และอย่างที่บอกไปข้างต้นนะคะ ดังนั้นก็ควรกินขนมหวานสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็เพียงพอแล้วค่ะ ซึ่งวิธีการลดไขมันในเลือดไม่ใช่แค่วิธีที่เราจะเลือกกินอาหารไขมันต่ำเท่านั้นนะคะ แต่ว่าควรหลีกเลี่ยงหรือว่างดการกินอาหารไขมันสูงไปด้วย อย่างเช่นพวกอาหารจากไขมันสัตว์นะคะ หมูสามชั้นเบคอนขาหมูหมูติดมันพวกนี้เนี่ย ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงค่ะ ไขมันมะพร้าวที่แฝงอยู่ในน้ำมันมะพร้าวนะคะ กะทิหรือว่าแม้แต่เนื้อมะพร้าวเองก็เป็นกรดไขมันอิ่มตัวเช่นเดียวกัน ที่สามารถเพิ่มคอเลสเตอรอลในเลือดได้ ดังนั้นเลี่ยงไว้ดีกว่าค่ะ อาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่มันหมูมันไก่หรือว่าหนังไก่เท่านั้นนะคะ แต่ว่าควรหลีกเลี่ยงการกินอาหารคอเลสเตอรอลสูงอย่างเครื่องในสัตว์ อาหารทะเล อย่างพวกปลาหมึกแล้วก็หอยนางรมค่ะ ไขมันทรานนะคะ เป็นไขมันประดิษฐ์ที่ไม่เพียงแต่ เพิ่มคอเลสเตอรอลให้เราเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังลดไขมันดีในร่างกายของเราลงไปอีกค่ะ ดังนั้นนะคะ คนที่มีภาวะไขมันในเลือดสูง เลี่ยงได้ก็เลี่ยงให้ไกลเลย โดยเฉพาะไขมันทรานนะคะ ที่อยู่ในรูปแบบของครีมเทียม วิปครีม เนยขาว มาการีน ขนมอบ เบเกอรี่ อาหารฟาสต์ฟู้ด แล้วก็อาหารทอดซ้ำค่ะลดแป้งแล้วก็ลดน้ำตาลด้วยนะคะ อาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตแล้วก็น้ำตาลสามารถเปลี่ยนเป็นไขมันในร่างกายเราได้ หากว่าเราเผาผลาญได้ไม่หมดค่ะ มีงานวิจัยนะคะที่บอกว่าการบริโภคอาหารน้ำตาลสูง สามารถเพิ่มระดับไขมันเลวในร่างกายได้เช่นเดียวกัน และหากว่ากินอาหารประเภทแป้ง อาหารน้ำตาลสูงมากเกินไปก็เสี่ยงต่อโรคอ้วนด้วยนะคะ ซึ่งการที่มีน้ำหนักมากเกินไปนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยเลยที่ทำให้ระดับไขมันในเลือดสูงขึ้นได้ง่ายกว่าคนที่มีน้ำหนักตัวมาตรฐานค่ะ ดังนั้นแล้วพยายามลดอาหารประเภทแป้งขัดขาว และอาหารเครื่องดื่มรสหวานจัด แล้วก็หันมารับประทานแป้งไม่ขัดสี ธัญพืช อย่างเช่นข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ หรือว่าโฮลเกรนแทนค่ะ ที่สำคัญควรงดสูบบุหรี่นะคะ เพราะว่าจะทำให้หลอดเลือดอุดตันเพิ่มขึ้น เพิ่มการออกกำลังกายนะคะ รักษาน้ำหนักตัวไม่ให้อ้วนจนเกินไป ตรวจร่างกายเป็นประจำทุกปี ลดความเครียดแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอด้วย เลือกรับประทานอาหารให้เหมาะสมกับร่างกายของเรานะคะ ใครที่น้ำหนักน้อยก็อาจจะต้องกินเพื่อเพิ่มน้ำหนัก ส่วนใครที่น้ำหนักมากขึ้น ไขมันเลือดสูงขึ้น มีปัญหาเรื่องของสุขภาพมากขึ้น ก็ควรที่จะหันมาใส่ใจอาหารการกินในชีวิตประจำวันของเราให้มากขึ้น เพื่อสุขภาพที่ดีต่อไปนั่นเองค่ะ วันนี้หมดเวลาสำหรับฝนและ Side Story แล้วนะคะ ครั้งหน้าจะมีเรื่องราวไหนมาเล่าให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกันอีก อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ